ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่รายการ GE HOT Gaming นะครับ เราก็อยู่กับ yasuo ครับ นะ yasuo mid lane นะครับ อ่า วันนี้เราจะมาเล่น yasuo สายเวทกันนะครับ ก็คือเราจะออกไปด้านเวทนะ ไปทางเวทกันเลยทีเดียวเชียวนะครับนะ เออ เราจะเล่นเวทกันนะครับนะ ส่วน spell ผมก็เอามาเป็นอันหลักครับตีเร็ว แล้วก็อันสองเป็นเวทนะครับ ส่วนอันที่สามนะครับ ที่เป็นสีเขียวๆมันก็จะเป็น เอ่อทุกๆห้าวิได้ได้เลือดได้เลือดเพิ่ม ทุกๆห้าวิได้เลือดเพิ่มห้านะครับนะเออมันก็ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์หรือเปล่า ส่วนอันสุดท้ายนะครับ ที่เป็นเหมือนภาพคลุมนะครับทุกๆครั้ง ทุกครั้งที่เราใช้ spell หรือว่าใช้พลังแฝงพวกแฟดหรือ ignite อะไรพวกเนี้ย มันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะ เออ เราจะได้ความเร็วในการเคลื่อนที่มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันมันเป็นอะไรที่ก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวผมขอปิดห้ามเปิดโหมดห้ามรบกวนก่อนโอเคมา เราจะไม่เล่น yasuo สายเวทนะครับ แต่ของหลักๆของเราจะเป็นเวทใช่ปะแต่เราก็ต้องมีอาวุธโจมตีเหมือนกัน เราจะต้องออก เออเขาเรียกว่าความว่องไวในการโจมตีเหมือนกันครับ เออ เพราะ yasuo มัน skill หนึ่งมันเน้นในการแบบว่ายิ่งตี เอ่อ ความยิ่งตีเร็วมันจะรี skill skill มันจะรีได้ไวขึ้นนะครับนะ เออ มันเป็นของ yasuo นะ ก็เราจะออก item ชิ้นนี้นะครับ อย่างแรก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมออกผิด ต้องออกตีไวมาก่อน โอเค
昨日の世界は夢と
skill เวทของ yasuo มันจะมีแค่ skill สาม skill เดียวนะครับ ที่จะพุ่งเป็นเวทนะ ส่วนอันอื่นก็จะเป็นกายภาพ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกายภาพนะครับ เออ ถ้าไม่ได้ก็จะเป็นกายภาพเหมือนกัน
世界は炎を欲している。
เออเออเออเขาเขาวะ อ๋อ
移動中です。
โอเคกำลังไป
戦いこそ我が宿命。
ファーストブラッド。敵を倒しました。味方が倒されました。
โอเค
混沌こそ世界の意志。
เขาถอยไปละ เพราะฉะนั้นเราก็ถอยนะครับ เราแลกไปหนึ่งหนึ่งนะ เพราะเมื่อเมื่อกี้มาสเตอร์ยีเขาไอ้นี่ลมมานะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ เขา skill หนึ่งไปนะครับ มันเลย มันเลยทำให้แบบ ถอยก่อน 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 เลือดเขาเยอะกว่า เขาตีแรงกว่า แล้วโยเนะมันเป็นตัวละครที่อึดกว่า yasuo นะครับนะ ฉะนั้นเราจะไปสู้ตรงๆไม่ได้ เรามี skill สองละ โอ้ เขาทิ่มไวกว่าเว้ย โยเนทิ่มไวกว่าเราอีกอะเมื่อกี้ อีกนิดเดียวเองแล้ว creep เขาเยอะมากเลยนะเมื่อกี้ผมโดน creep ตีไปเยอะมากเลย creep เราตายกันหมดก่อนไง ถ้า creep แบบพอๆกันอย่างเงี้ยเออเราพอสู้ได้อยู่
なすべきこと
เขาน่าจะได้ของแล้วอ๋อเขาออกดูดเลือดมาก่อนนะครับ ไปครับเลนล่างลงล่าง
我が剣は光を切り裂く。我は風に舞う炎。
เนี่ยมันได้เลือดเว้ยเอ้ยมันได้เกาะเว้ยตัวนี้
我が闇は光でさえも引き裂く。混沌こそ世界の意志。なすべきことなれば後悔などなし。こうして我は闇となった。
敵を倒しました。
戦いこそ我が宿命。
โอเค เดี๋ยวเราไปเอาผลฮันนี่ฟุตตรงนี้นะ เราได้ของแล้วเรากลับบ้าน
何のためらいがあろう。
อ่า
世界は
ได้เวลา item ชิ้นต่อไปของเราแล้วนี่เราจะเล่นสายพิเรนนะนี่อันนี้มันเพิ่มความเร็วในการโจมตีตั้งห้าสิบแม่งโคตรเยอะแล้วมันเยอะมากๆนะครับนะ เออแล้วโบนัสความเสียหายเวทอีกบวกสิบห้านะครับนะโอ้โหแล้วคือเรามีคีมันก็จะแบบ บวกความเสียหายเพิ่มอีก นะคีเวทเว้ยคีเวทคีเวท
のみが真の変化をもたらす。
เราไม่รู้ว่าโยเนะอยู่ไหนนะครับ
危険。
味方が倒されました。
ไปไหนฮะเพื่อน โอเคโอ้ยเรามาเตอร์ยีแล้วตายเว้ย
すべての剣にその主がいる。挑むことのみが
ไม่ได้ไม่ได้เราเดินตกไปไม่ได้
変化を
มันจะล้มใส่เรา
我は嵐。感情を手なずけよ。怒りを見せて。
敵を倒しました。
โอเคเราเก็บโยเนไม่ได้ครับ เรากลับบ้านไปก่อนเราไปออกของกันนะครับ
何のためらいが
ออกของทีเดียวมาพีคเลย <laughs> โดนด่าเลยอ่ะจะสู้ออกเล่นที่อะไรดีอ่ะเออออกเวทครับออกเวท
なすべきことなれば
ไม่เถื่อนจริงครับไม่ไม่ออกกันหรอก
後悔などなし。
คุณเดาเท่าไหร่ละหนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปดครับ
味方チームがドラゴンを
โอเคเราได้มังกรมานะ
我が剣、我が力。
เดี๋ยวเราไอ้นี่บอร์ดไว้ก่อน กันไว้ครับเผื่อมาเตอร์ยีมานะครับมาเตอร์ยีฝั่งเราจะได้รู้ โอเคมาเตอร์ยีวิ่งไปละ เฮ้ยโอ้โหแฟดผิด
戦いこそ我が宿命。
<laughs> ไอ้เหี้ย โคตรมืดอะเมื่อกี้
敵を倒しました。
วิ่งตามไม่ทันเพื่อน
敵を倒しました。
เอาเลยเอาเอาเอามังกรเลย เอ้ยไม่ใช่เอาลิสเลย
味方チームが
โอเคได้เฉย
倒しました。
後悔などなし。
เราจะได้ปล่อยเลนกลางครับปล่อยเลนปล่อยปล่อยเลนบนเลนล่างก็ได้นะ เพื่อที่แบบว่า เลนบนเราจะได้มีเวลามาแกงเพื่อนด้วยนะ
ことのみが真の
เอ้ยเลนล่างเลนล่างเลนล่างเลนบนเลยวะ โอเค วับกลับก่อนครับ นี่มาแล้ว
我が剣、我が力。
โอเคเอารองเท้าต่อ
危険。
น่าจะเอาไม่ลงนะ เพื่อนเรายังมีอันติอยู่นะครับ มันจะอึดขึ้น
敵を倒しました。
โอเค ไปเลนล่างนะครับ
トップレーンタワーが攻撃されています。
เราไปช่วยเลนล่างครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปล่อยเลนเลนล่างนะ
剣のごとし。我は嵐、ほとばしる怒りよ。
敵を倒しました。最初のタワーが破壊されました。
戦いこそ我が道よ。
โดน
敵を倒しました。
すべての剣にその主がいる。
移動中です。ミッドレーンのタワーが攻撃されています。
ยาวได้ครับ
挑むことのみが真の変化を。
敵を倒しました。
โอเค กลับบ้านได้เราได้ของละ นี่ แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อไปที่ผมจะออกนะครับ รองเท้า เออ ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับที่จะออกก็คือ ไอเทมชิ้นนี้นะครับ เพราะไอเทมชิ้นนี้มันจะทำให้แบบว่า
風に乗り炎。
เราคลิเวทด้วยนะครับ มันเป็นอะไรที่ดีมาก เป็นไอเทมชิ้นเดียวที่ทำให้เวทมันคลิได้และเวทมันแรงมากๆนะครับ
感情を手なずけ、ほとばしる怒りよ。なすべきことなれば後悔などなし。世界は炎を欲している。
ผมได้แฟดออกเลยครับ เยอะจัด
味方が倒されました。
ほとばしる怒りよ。
ランプ
ได้อยู่ในมาเว้ย
倒されました。
เอาไว้ มาได้เยอะ
シャットダウン。
ความ โอ้โห นึกว่าจะเป็นความหวังของหมู่บ้านซะแล้ว
味方が倒されました。
ตายไปก่อน
シャットダウン。
ดูดิ เวทเราเท่าไหร่ละ นี่ เวทหนึ่งร้อยแปดหก
タワーを破壊しました。
เราพุ่งทีขี้หดหายไปละ
トップレーンのタワーが攻撃されています。
โอเค เราเสียป้อมบนไป
タワーが破壊されました。
นะ แลกกับป้อมล่างที่มันเสียไปสองเลนนะครับ คือถือว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เส้นทางเดินคลิปเราจะมีระยะทางที่ไกลกว่านะครับ นะ มันจะคลิปมันจะเดินได้ไวกว่าแล้วเราได้ป้อมกลางมาด้วยนะ
敵のタワーを破壊しました。
พูดเป็นอะไรที่ดีมาก
移動中です。
โอเค กำลังไปครับ
移動中です。
Yasuo เวทบอกเลยแบบ ช็อตในช็อกในช็อกอะ
闇とな
เพราะมันไม่มีใคร เขาเล่นกันไง
光でさえ
ชิบหาย เชี่ยแม่ง มันหลบบ้าโอ้โหเชี่ยแม่ง เราเราจะไม่มี โจมตีค่อนข้างที่แบบ หนักหน่วงนะ เออเราจะไม่มี damage ในการแบบตีแบบพุบพับพุบพับ ตายนะแต่ว่า skill เราอาจจะรุนแรงก็ได้เออนี่ความคิดของผมนะแม่งความคิดแบบโง่ๆแบบอืม เรียบร้อยตายไป นี่นี่ ปล่อยเลย
ボットレーンのタワーを攻撃。
เพื่อนน่าจะปล่อยลิ้นเลยนะครับ
敵チームがドラゴンを倒しました。
โอเคเราเสียมังกรไป
敵のタワーを破壊しました。
เฮ้ย มันตะยีดันจันป้อมใน ป้อมที่สองได้แล้วอะโหโคตรเถื่อน ยังยังยังไม่ได้ของ เดี๋ยวเราจะไม่มี damage ในการเคลียร์ creep แต่เวลาเราโจมตีทุกครั้งมันจะมีเวทแทรกเข้ามาเว้ยเห็นปะ เวทสี่สิบเวทสี่สิบเดี๋ยวนะนี่ อุ้ยนี่ไงเวทสี่สิบ เนี่ย skill skill ก็โดนเป็นเวทเหมือนกันเออ ดีว่ะ แล้วเราวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะเราได้ item มา item ชิ้นนี้มันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยเห็นไหมเพิ่มบวกห้ามาเออไอ้นี่มีเจาะเกาะเวทโอ้โห นี่เราได้มาแล้วเว้ย ต่อไปเราจะออกเป็นคีนะครับ คีใหญ่นะให้มันแบบว่า คีกระจายจุยคีกระจุยกระจายนะครับนะเออคีแบบรุนแรง มาดูดิว่ามันจะแรงขนาดไหนวะตอนที่เรายังไม่ได้ออกดาบคี โอ้เงี้ยล่ะแค่ตีคีไม่ตาย
なすべきことなれば
ว้าก็ได้อยู่นะมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่แค่เคลียร์ creep ช้าไปหน่อยแค่นั้น อาจจะแบบเอาไปลงเอาไปลงใน rank ไม่ได้นะโดนโดนเขาด่าสวดยับแน่นอน
我が闇は光でさえも引き裂く。
creep วิ่งตามเราไม่ทันเว้ย เอาดิ
味方が倒されました。
ไม่ด้วยไม่ไม่ ไม่ไปช่วยเพื่อนด้วยมีล่ะเราจะเอาป้อม วิถีคนจริง
味方が倒されました。敵のダブルキル。敵のキリングスプリー。
เฮ้ยเราตีป้อมไว้ อื้อ
敵のタワーを破壊しました。
อื้อ เฮ้ยเดี๋ยว นี่ไง skill ทำงาน เฮ้ยไอ้ what the fuck ไม่ได้ทันหรอกมันวิ่งตามเราไม่ทันครับ เฮ้ยมาเหรอตามว่ะ
なすべきことなれば後悔など
มาดิ มาดิ ตามมาดิ
怒りを見せてみろ。
แน่จริงเจ้าก็ตามข้ามาไอ้สอง ถ้าแน่จริง
何のためらいが
เห็น yasuo เล่นเวทแล้วรู้สึกว่า เอ้ย ชนะแน่นอนใช่ไหมเจอกันเดี๋ยวเจอกัน ไม่มีใครเคยออกนะ yasuo เวท ผมนี่แหละออก
闇となった。
ตึงครับตัวตึง โอ้ หูฟังกูเหลือจะเชื่อ เดี๋ยวต้องตังออกต้องซื้อสายหูฟังใหม่ครับ เพราะเสียงหูฟังมันยังฟังได้นะ แต่ว่าสายหูฟังแม่งจะพังนะ
我が誓い。
เพราะเวลาขับรถนะครับ แต่ก่อนผมขับรถแล้วผมฟังหูฟังใส่หูฟังด้วยไง มันก็เลยแบบสายมันโดนทับเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
敵のキリングスプリー。
โอเค
敵のダブル
โอ้ยตายไปเพื่อนตายไป
敵のランページ。敵のアンストップ。敵を倒しました。シャットダウン。ダブルキル。敵を倒しました。トリプル
Triple kill เว้ย เอากระบาดีครับ นี่กดไลค์ให้
敵の
นี่แค่นี้เราก็มี damage แล้ว แล้ว item ชิ้นต่อไปที่เราจะออกนะครับ เอาเป็นดูดเลือดแล้วกันนะ เวลาใช้ skill เรามันจะดูดเลือดได้ เออ นี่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 อ่าเร่ง skill ด้วย อือหืออยู่ในแม่งโคตรเก่งเลย อยู่ในเป็นตำนานอยู่ครับ อยู่ในฝั่งนู้นเอาเรื่องเลยนะ ดูซิเวทเราเท่าไหร่ละ สองร้อยบอกเลยมีร้อง นี่ดูแค่ ulti เราพอ เราไม่มีกายภาพ โอ้โหยังสามร้อยเลย มันเป็นสายผสม <laughs> ไม่แนะนำให้ออกดูเวทสองร้อยยี่สิบอะดูพลังโจมตีดิร้อยเจ็ดห้า what the fuck
戦いこそ我が宿命。
น้อยตำเตี้ยเลี่ยดินจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองคีปป่านะ
さえも引き裂く。
ลองกับหมาเนี่ยแหละ นี่แน่ นี่แน่ ก็แรงอยู่นี่ว่ะโอ้โหยายเข้พุ่งที โอ้โหมาเตอร์ยีกูไปตายคนเดียวอย่างนั้น แย่ละ เกมแม่งพลิกได้แล้วเนี่ย
挑むことのみが真の変化をもたら
ไปเดี่ยวๆบ่อยไม่ดีนะครับ เกมมันพลิกได้ง่ายนะ ถ้าไปไปกับทีมดีกว่านะครับ เพราะทีมนู้นเขาน่าจะเล่นแบบเดินเดินคู่นะครับ เมื่อกี้เราคิดตลอดเลยเว้ย เฮ้ย ไปเอามังกร
移動中です。
มานี่มา
移動中です。
เรียกรวมตัวครับ รวมทีม เอาเวนเจอร์ มาเลย เข้าเลย เข้าแล้ว
戦いこそ
เข้าแล้วพี่น้อง นี่เนี่ย เฮ้ยกูจะตาย เฮ้ยเราได้เป้าเอ้ยเราได้มังกรมาแล้วเราเก็บ carry ฝั่งนู้นมาได้จากนั้นเราเก็บ creep ได้เอ้ยไม่ใช่ creep เก็บโอ้โหเก็บมาได้ครับ double kill ไปแล้วแล้วโยเนะโยเนะเข้ามา เรียบร้อยโอ้โหตายไปมาเตอร์ยีกูทำไงแทงกูไม่มีประโยชน์อะไรเลยโอ้โหมาเตอร์ยีกูอยู่นี่ ชิบหายมาเตอร์ยีฝั่งนู้นก็มีฝั่งฝั่งเราก็มี โอเคเรา เราแลกไปอ่ะ สี่สี่ต่อสอง ดูดิโยเนะ โยเนะเขา ulti เข้ามาสวยอะแล้วผมตายตายไวมาก หายไวมาก ถ้าจะพยายามดันนะ เราแตกก่อน เราต้องอย่าพยายามดันครับเอ้ยเขากลับว่ะอ๋อเขาไม่มี creep เปิดติเปิดติตีเพื่อน อุ้ยได้ป้อมมา นี่เป็นไงล่ะมาแล้วเพื่อนกูตายคนแรกกูเกิดไป
タワーが攻撃されています。タワーが破壊されます。
感情を手なずけ。
ボットレーンのタワーが攻撃されています。
世界は炎を欲しているの。
ไปไม่ได้นะ ไปไม่ได้ครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่า ศัตรูมันอยู่ตรงไหนนะ เราไม่อยากโดนซ้อนด้วยประเด็น คีตลอดเลยนะคีสามร้อยเนี่ย
なすべきことなれば後悔などなし。
โอเคตีลิสไว้ตีตีปูไว้ก่อน โอ้โห อ๋อเราเหลือ item ชิ้นสุดท้ายแล้วนี่หว่า
に舞う炎。
ขอละกัน เขาจะเอามัง ปูหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่เอา บาลอนหรือเปล่าวะ
移動中です。
ไปทุกคนรวมตัว Avenger Assemble
危険。
เขาเลย เอาด้วยความว่องไว สวย วับกลับบ้าน
移動中です。
เราวับกลับบ้านนะครับเราไปเอาของด้วย
敵チーム
อุ้ยถ้าเขาเอามังกรได้แล้วอย่างนี้จะรอดไหมพี่ เรียบร้อยไม่น่ารอดนะครับ เออเฮ้ยไม่ตายเฮ้ยไม่ตายอ๋อเลือดเด้งอุ้ยแล้วเก็บมาได้อุ้ย
シャットダウン。
เหลือจะเกลือเออเหลือจะเชื่อเหลือจะเกลืออะไรล่ะ เอ้าโอ้โหแค่ไม่มีคลิป แล้วมาสเตอร์ยีไปนู่นแล้วครับจังหวะนี้ลุยเดี่ยวโซโล่เดี่ยวครับคิดว่าไม่มีเพื่อนร่วมทีมเขาเอาก็เลยได้ป้อมมาอ้าวยิงกูเฉยเลย
敵のタワーを破壊しました。
敵を倒しました。味方が倒されました。
นี่เราเราโดนจ้วเดียวนี่คือ <laughs> เลือดเราไปหมดเลยนะ
敵のタワーを
ที่หมดเลือดตีเลือดโอ้ยตีเราได้เลือดด้วย เฮ้ยจบมันจบมันจบมาเฮ้ยเอา เรียบร้อยครับตายไปแล้วมีกระตกตัวตกหล่น
敵を倒しました。
โอ้โหยแค่ขี้ไปโอ้โหชนะเฉยบอกเลยถ้าไม่จบก่อนไปตายไปแล้วจริง โอเคครับเกมนี้ก็ผมเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ yasuo เวทนะครับของฟู ฟูเวทบวกกายภาพนะ นะกายภาพสองเวทเวทเท่าไหร่วะเวทสองมั้งเวทสองเวทสี่เนี่ยเวทสามนะเออก็ใช้ได้อยู่นะเออเวลาตีธรรมดามันมันได้เลือดด้วยอ่ะมันได้เลือดเยอะด้วยนะครับแล้วก็ item เวทตีตีไวของเวทอ่ะมันตีไวตั้งห้าสิบอ่ะคือมันตอบโจทย์ต่อ yasuo มากนะเพราะว่า yasuo มันต้องการความตีเร็วนะเออมันต้องการความตีเร็วนะ แต่ yasuo มันแบบพอมัน ulti ไปอย่างเงี้ยมันจะได้คีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเข้าใจป่ะ skill ติดตัวของเขาอะของ yasuo นะครับมันจะได้คีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราเอาคีเวทเข้ามาที่มันมีเปอร์เซ็นต์แค่ยี่สิบอะแต่ทุกครั้งที่เราโจมตีอะมันคีตลอดเว้ยมันเป็นอะไรที่ดีมากแต่จะข้อเสียก็คือเราจะโคตรโคตรบางเลยนะครับนะก็ไม่แนะนำให้เอาไปเล่น และเล่น rank นะถ้ายังไม่ ยังไม่ช่ำชอง yasuo พอนะครับนะ ก็เล่นในโหมดปกติได้โอเคครับก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกันแค่นี้ครับบ๊ายบายจ้า